ครับผม
ต่อไปค่ะอาจารย์ขาเป็นของชาวราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ราศีกุม
ค่ะอาจารย์ขาชาวราศีกุมค่ะ
ชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้ที่เกิดผมนับแบบนับแบบฝรั่งนะไม่ได้นับเป็นแบบไทยชาวราราศีกุมนะครับประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเนี้ย เป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดมกราถึงยี่สิบกุมภานะครับเรานับใหม่นะยี่สิบเอ็ดมกราถึงยี่สิบกุมภาเรามาดูกันว่าชาวราศีกุมในประจำเดือนเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ
ค่ะ ตั้งจิตพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่งกระแสจิตมาเลยนะคะ ค่ะ จับไพ่พร้อมกับอาจารย์เลยนะคะ
คำถามจากแอปฟ้าแอปต่างๆนะครับก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับ
พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ
มาร่วมสนุกกันผมก็เขาเรียกว่าอะไร เป็นการดูดวงแบบว่าอ่ะเผื่อใครที่อยู่เนี่ยก็อยากรู้ในเรื่องคำตอบหรืออะไรในราศีนั้นๆที่ผมกำลังทำนายอยู่ก็ได้ร่วมสนุกกันได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาทวนคำตอบกันเลยค่ะ
นี่พูดถึงเรื่องอะไรนะที่เราถามกันเมื่อกี้ อย่าเพิ่งวางโอเคเมื่อกี้ <coughs> โอเค ชาวราศีกุมอันนี้โดยภาพรวมก่อนใช่
ชาวราศีกุมค่ะ ภาพรวมก่อนนะคะ
อืม
มาดูกันเลยค่ะว่าชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้มีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้าง มีอะไรที่เป็นข้อควรระวังบ้างนะคะ อาจารย์ได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
มันชัดเจนในเรื่องบางเรื่องด้วยเช่นกัน
<laughs> ค่ะ
ในความชัดเจนในเรื่องบางเรื่องที่ต้องระวังก็มีความเรื่องราวที่น่ายินดีด้วยเช่นกันอ่ะผมจะพูดให้ฟังนะชาวราศีกุมช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดโดยภาพรวมสิ่งแรกคือชาวราศีกุมในเดือนนี้คุณเป็นคนที่คาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักสิ่งที่คุณได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดนะคุณตั้งไว้ร้อยอาจจะได้ห้าสิบหกสิบแต่ตั้งไว้สิบข้อคุณอาจจะได้สี่ห้าข้อแต่ถามว่ามันได้ไหมมันได้แหละแต่คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยใช้คำนี้มีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มใช้คำคำนี้เลยรู้สึกว่าคิดเครียดวิตกกังวลนะครับปัญหาเดิมๆสำหรับบางท่านนะให้ระวังปัญหาโรคไมเกรน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรคซึมเศร้าเกิดขึ้นได้นะครับแต่ก็ไม่ต้องเครียดบางบางปัญหาที่คุณกำลังเจอนะยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มปัญหาที่ลูกคุณหนักใจรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่านะปัญหาเดิมๆแก้ไม่ตกใช้คำนี้ยิ่งคิดยิ่งกุ้มยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่ใช้คำนี้เลยและมีเกณฑ์การการเดินทางมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลยในช่วงเดือนนี้เหมือนมีเหตุต้องจ่ายออกตลอดในช่วงช่วงนี้ด้วยด้วยเช่นกันนะครับแต่ไพ่มันอีกใบหนึ่งที่มันบอกว่าเป็นดวงดีสำหรับชาวราศีกุมที่ว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
The Sun มันพูดถึงว่าคุณมีปัญหาอึดอัดหนักใจกังวลใจเคยรู้สึกดวงแย่ตกอับดวงจะดีขึ้นทันตาเห็น
อื
ใช้คำนี้เลยมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือก็เกิดขึ้นได้
ม ค่ะค่ะ ค่ะ
ความรักก็จะดีหรือหมายถึงว่ามีลูกน้องลูกหลานบริวารอาจจะนำโชคนำลาภมาให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน
อ๋อค่ะเป็นจังหวะที่ดีเลยนะคะ
ปัญหาสุขภาพอาจจะมีอะไรก็จะรักษาได้แล้วก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ไพ่ตำแหน่งนี้มันระบุเลยว่าเรื่องราวของคนรัก
อื ม
The Lover ขึ้นหมายถึงว่าถ้าคุณมีความรักก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องราวของคนรักอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้
อืมอืม
และหมายถึงว่าถ้าคนโสดอาจจะมีใครเข้ามาใช้คำนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาของชาวราศีกุมตามคำพูดผมนะ ตัดสินใจให้เด็ดขาด ใช้ดาบฟันเลย
อ่า
ตัดสินใจให้ให้ให้เด็ดขาด ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาจะนำพาซึ่งความสำเร็จด้วยเช่นกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยไพ่ The Devil ขึ้น ให้ระวังนะ ปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้า หรืออาจจะมีใครเขาเรียกว่าลายสายลายป้ายสีก็เกิดขึ้นได้
อืมอืมค่ะ
นะครับ อบายมุขหวยหุ้นอะไรบางอย่างนะครับผม
อืมอืมอืม
ให้ระวังการโดนแทงข้างหลังนะ
ค่ะ
อึดอัดใจหนักใจอะไรบางอย่าง เอกสารสัญญาดูให้ละเอียดและเช่นกัน
ค่ะ
ไพ่การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จนะ ยังไงว่าสิ่งที่คุณกำลังหนักใจกังวลใจสุดท้ายท้ายสุด
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะได้ตามที่คุณต้องการ
อ่า ค่ะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีกุมภ์นะคะ ค่ะ จุดเด่นก็มี จุดข้อควรระวังก็มีนะคะ อาจารย์คะคำถามชาวราศีกุมภ์ที่ส่งเข้ามานะคะ ถามข้อที่หนึ่งว่าจะได้เงินทางช่องทางไหน ค่ะ ทางช่องทางไหนบ้าง แล้วเงินจะการเงินจะดีขึ้นหรือไม่นะคะ คำถามข้อที่สองคือจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เจ้านายไหมแล้วก็คำถามข้อที่สามคือโชคลาภค่ะอาจารย์
อืม โอเค
ค่ะ เอาข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ จะได้เงินจากช่องทางไหนบ้าง
โอเคได้ชาวราศีกุมนะครับ
แล้วการเงินจะดีขึ้นไหม
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ เรื่องของการเงินว่าจะดีขึ้นหรืออะไรยังไงบ้างนะ
ค่ะ
ดูซิว่าเรื่องของการเงินชาวราศีกุม ประจำเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
สองห้าหกเจ็ด นะตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ
เป็นอย่างไร ตั้งจิตมาเลยค่ะ
ดูแอปดำให้พี่ให้พี่หน่อยละกัน ลอง search ไปเข้าไปดูของพี่เผื่อมีคำถาม เผื่อใครมีคำถามนะครับ เดี๋ยวให้ทางทีมเขาช่วยดูละกันเนาะ ผมอาจจะไม่เห็นเพราะผมอาจจะมองไม่ชัดตรงนี้ เผื่อมีอะไรเดี๋ยวก็พิมพ์คำถามกันได้เลย
ค่ะ
ได้ร่วมได้ร่วมสนุกกัน ตอนนี้ผมกำลังทำนายเกี่ยวกับเรื่องราศีกุมประจำเดือนกรกฎาคม
ราศีกุม
สองห้าหกเจ็ด นะ ตอนนี้คือคำถามเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ค่ะ
จะได้เงินช่องทางไหน
ค่ะ การเงินจะได้ช่องทางไหนบ้างนะคะ
ดีขึ้นไหม ปัญหาคุณรอบด้านเนาะ คุณถึงต้องการเรื่องการเงิน
อืม
ช่วงนี้คุณจะได้เงินมาค่อนข้างเหนื่อยนะ กว่าจะได้เงินมาเนี่ยใช้ไม้ค้ำคอเลย ใช้คำนี้ คุณต้องทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆพร้อมๆกันนะ
อืม อืม
ชาวราศีก็ต้องทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกัน เหมือนมีเรื่องหนักใจกังวลใจอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้ว แต่สุดท้ายท้ายสุดมันจะมีคำว่าข่าวดีฉะนั้นคุณบอกว่าอยากได้เงินเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ข่าวดี
คุณต้องอย่าทำเพียงแค่สิ่งเดียว ทำอะไรอย่างอื่นไปด้วย business หรืออะไรบางอย่างไปพร้อมๆกัน แล้วมันจะสำเร็จ รวมทั้งต้องมีการโยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายที่อยู่อาศัย โยกย้ายงาน เก้า สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ชาวราศีกุมนั้นน่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วมันจะดีขึ้นใช้คำนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะ
ค่ะ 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 นี่คือคำถามว่าจะได้เงินช่องทางไหนนะคะ คำถามข้อที่สองค่ะ จะมีปัญหากับผู้ใหญ่เจ้านายหรือไม่ค่ะอาจารย์
โอเคได้ทีนี้คำถามของชาวราศีกุมนะครับมีถามมาว่าจะมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือเจ้านายไหมให้คนที่ถามคำถามนี้นะนึกถึงหน้าเจ้านายหรือคนที่กำลังดูอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
ให้นึกถึงเจ้านายในสิ่งที่คุณต้องการจะถามสำหรับชาวราศีกุมนะ
ราศีกุมค่ะ
ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับดูซิ
ค่ะตั้งจิตพร้อมๆกับอาจารย์เลยนะคะ
ได้ร่วมสนุกกันไปนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า ส่งกระแสจิตมาเลยนะคะ อาจารย์กำลังจับไพ่นะคะ สำหรับชาวราศีกุมกับคำถามข้อที่สอง ปัญหากับผู้ใหญ่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ คำตอบออกมาแล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
มันขึ้นคำว่า justice ได้รับความยุติธรรมปัญหากับผู้ใหญ่จะได้รับความยุติธรรมกับทั้งตัวคุณและตัวผู้ทางผู้ใหญ่ไม่ว่าจะปัญหาอะไรแล้วก็ตามเกิดการสอบสวนสืบสวนหรือมีการพูดคุยกันได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกังวลใจคุณอาจจะเหนื่อยใจหนักใจทำทุกวิถีทางหนักใจแต่สุดท้ายแสงสว่างมันเกิดขึ้นความสำเร็จ
อืม อื ม ค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า ฮะ
The Star แล้วก็ก็ขึ้นด้วยเช่นกันจะทำงานหาเงินได้แสดงว่าคุณถามว่าปัญหาปัญหาก็คือเหมือนขึ้นลงขึ้นศาล The Justice อะแค่นี้ก็ขึ้นมาบอกขนาดเนี้ยมีตราช่างแสดงว่าปัญหาคดีความหรืออะไรก็ตามการโดนเอาเปรียบก็จะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นได้
ถูกแก้ไขได้
ขอแสดงความยินดีด้วยนะเพราะไพ่มันบอกชัดเจนมาก
ค่ะ ถูกแก้ไขได้เลยนะคะ
นะ
คำถามข้อที่สามโชคลาภค่ะอาจารย์
โชคลาภดูซิว่าโชคลาภของชาวราศีกุม
ค่ะ จะมีไหมนะคะ
เดือนกรกฎาคมจะมีไหมถ้ามีก็จัดไปเลยนะครับตั้งจิตนะสื่อมาที่มือ
ค่ะ มาดูเลยค่ะ ส่งกระแสจิตมานะคะ
ดูซิ
ค่ะไพ่ออกมาแล้วนะคะ สำหรับคำถามว่าจะมีโชคลาภหรือไม่สำหรับชาวราศีกุมค่ะอาจารย์
ช่วงนี้ชาวราศีกุมน่ะหนักใจอยากได้ก้อนเงินอยากได้เงินก้อนกันมากๆเลยนะผมว่าทุกๆราศีแหละแต่ชาวราศีกุมเนี่ยมันมีคุณมีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจต้องมีเรื่องต้องใช้เงินอะไรบางอย่างคิดไม่ตกถึงขั้นอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยกับการที่จะหาเงินจังนะครับเหมือนอุปสรรคเยอะเอาอย่างนี้คุณถามว่าโชคลาภจะมีบ้างไหมได้อะไรแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้แต่แต่สุดท้ายได้แสดงว่าคุณอาจจะได้โชคลาภหรือได้เงินอะไรบางอย่างแบบว่าฟลุกๆคิดว่าคงจะไม่สำเร็จคิดว่าจะไม่ได้ยอดตามเป้าหรืออะไรก็ตามคำว่าโชคลาภไม่จำเป็นต้องถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรืออะไรก็ก็ตามได้หมายถึงว่าอาจจะทำงานสำเร็จได้โปรเจกต์ตามที่เราต้องการพอไพ่
อืมอืม ค่ะ
The Sun มา The Sun หมายถึงว่าเด็กขี่ม้าขาวมาไม่ว่าเรื่องการงานการเงินและความรักทุกอย่างจะดีขึ้นมากมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือก็เกิดขึ้นได้รวมทั้งเกี่ยวกับว่าดวงที่เคยตกอาจจะดีขึ้นทันตาเห็นด้วยเช่นกันื
อ ม
ถือว่าดีนะ
ถือว่าดีเลยนะคะค่ะ
ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีกุม
ชาวราศีกุม
ของเดือนกรกฎาคมนะครับผม
ค่ะแคปชั่นค่ะอาจารย์ขา ชาวราศีกุม
แคปชั่นนะ ทุกปัญหาแก้ไขได้
อาทุกปัญหาแก้ไขได้นะคะ เป็นแคปชั่นที่โอเคเลยนะคะ
ครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับ
ค่ะ
ทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
แอป แอปแดง แอปฟ้านะครับ ทุกช่องทางพิมพ์ Dr Thames นะครับ ใน Google ก็ได้นะครับ
อา
Dr Thames Tarot Card
ค่ะ
ก็จะขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผม
ค่ะ
พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ นะครับเป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้วห้านิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้วห้านิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับสิบสองนิ้ว นะครับเป็นเนื้อ เนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ อ่าเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน ครับนี่ก็สิบสองนิ้วก็ทำไม่เยอะเลยนะครับตัวนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับ เป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากนะครับมีทั้ง สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็นเก้านิ้ว นะครับแล้วก็จะมีห้านิ้ว นะฮะองค์นี้องค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับสามสามเหลี่ยมสองหน้านะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะ ก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทอง ทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ